พระคาถาขุนแผนเสกขี้ผึ้ง เมื่อท่านต้องการไปจีบสาว เมื่อท่านต้องการไปจีบหนุ่ม ภาวนาก่อนออกจากบ้าน ภาวนาแล้วทาสีผึ้ง ลิปสติกสีปาก เครื่องหอม เครื่องนุ่งห่ม จะให้มีคนรัก เมตตา มีคนเอ็นดู พระคาถา ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะทุจิตตัง สวามุปะขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะปสังสันติ มะทุจิตตัง สวามุปะขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะปสังสันติ มะทุจิตตัง สวามุปะขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะปสังสันติ มะทุจิตตัง สวามุปะขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะปสังสันติ มะทุจิตตัง สวามุปะขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะปสังสันติ มะทุจิตตัง สวามุปขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะป มะทุจิตตัง สวามุปขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะปสังสันติ มะทุจิตตัง สวามุปขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะปสังสันติ มะทุจิตตัง สวามุปขัง ทิตวานิมามัง ปิยังมะมะเมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตวาจารัง สุตตะถังสุตตวา เพยนาภะ หุชนาอิทธิชนา สัมมานุนะพรามนา มุนะปสังสันติ